เราเริ่มต้นด้วยประเด็นนี้กันนะครับผมคิดว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เลยเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชาเสียรังวัดพอสมควร จากการที่มีการวางทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยนะครับโดยล่าสุดมีท่าทีของฝ่ายไทยครับโดยเป็นท่าทีที่ออกมาจากการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.พลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมแล้วก็นางมารตีนลิตาอันดาโมรองอธิบดีกรมสารนิเทศและ รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงผลการประชุมเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับโดยพลเรือตรีสุรสันต์กล่าวว่า เรื่องการ ตรวจสอบพิสูจน์ทราบทุ่นระเบิด จากเหตุที่มีการระเบิดหลังจากที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยนะครับปรากฏว่าก็ได้มีการตรวจสอบ ยืนยันว่าทางการไม่ได้นิ่งนอนใจได้มีการจัดหน่วยผู้เชี่ยวชาญด้านทุ่นระเบิดเข้าไปพิสูจน์ทราบโดยในวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 หน่วยพิสูจน์ทราบเนี่ยก็ได้สำรวจและพิสูจน์ทราบว่าในพื้นที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากเส้นปฏิบัติการ 130 เมตรโดยจุดวางทุ่นระเบิดอยู่บนเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทยที่เป็นเส้นที่มีการเดินลาดตระเวนปฏิบัติตามปกติ ซึ่งการลาดตระเวนของฝ่ายไทยมีการดำเนินการตามปกติแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเหตุสุดวิสัย หน่วยพิสูจน์ทราบได้พิสูจน์ทราบนะครับว่าหลุมระเบิดที่เกิดเหตุเนี่ยมีความกว้าง 69 เซนติเมตรลึก 23 เซนติเมตรหน่วยชุดพิสูจน์ทราบได้พบเศษวัตถุระเบิดชนิด PMN2 และพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก 2 จุดจากการพิสูจน์ทราบโดยจุดแรกนั้นอยู่ห่างจากต้นพญาสัตบรรณราว 50 เมตรใกล้กับคูเล็ตที่ทางทหารกัมพูชาเคยขุดเอาไว้ซึ่งเป็นกรณีพิพาทระหว่างกันตรวจพบอีก 3 ทุ่นครับส่วนอีกจุดที่ 2 พบเพิ่มอีก 5 ทุ่นครับห่างจากจุดแรกประมาณ 100 เมตรรวมทั้งหมดในการพิสูจน์ทราบเจอทั้งหมด 7 ทุ่นด้วยกัน จากการตรวจพบทุ่นระเบิดยืนยันว่าทั้งหมดเป็นระเบิดใหม่ PMN2 มีสภาพใหม่พร้อมทำงานปรากฏตัวอักษรชัดเจนบริเวณด้านข้างทุ่นระเบิดซึ่งทุ่นระเบิดชนิดนี้ประเทศไทยและกองทัพไทยย้ำเลยครับว่าไม่มีอยู่ใน3ระบบยุทโธปกรณ์ขณะเดียวกันหลักฐานที่ชัดเจนก็คือไม่มีวัชพืชหรือรากไม้ขึ้นปกคลุมพบร่องรอยของการขุดเพื่อวางทุ่นระเบิด เนี่ยครับผมคิดว่าอันนี้ก็สำคัญนะครับคือพอลงรายละเอียดแล้ว 1 เจอทุ่นระเบิดใหม่ไม่ได้วางแค่ทุ่น2ทุ่นแล้วก็เกิดเหตุระเบิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงก็พบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมอีก การพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมอีกเกิดขึ้นในจุดที่ฝ่ายไทยมีการลาดตระเวนเป็นจุดที่ฝ่ายไทยใช้เป็นเส้นทางลาดตระเวนตามปกติ แล้วการพบทุ่นระเบิดนั้นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่นอกจากรุ่นใหม่ยี่ห้อใหม่ สะท้อนให้เห็นว่าเพิ่งมีการวางวัชพืช สภาพแวดล้อม หญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่เท่ากับว่าเพิ่งมีการวางทุ่นระเบิดไม่นานหรือไม่ไม่นานในที่นี้ก็มีการจับตากันว่า เพิ่งมีการวางในช่วงเวลาที่ทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูเล็ตจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวที่ช่องบกหรือเปล่า มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าในปี 2565 กองทัพได้ดำเนินการกวาดล้างทุ่นระเบิดในพื้นที่บริเวณช่องบก ตอนนั้นเนี่ย ไม่ตรวจพบ ทุ่นระเบิด PMN2 ซึ่งเป็นรุ่นของทุ่นระเบิดล่าสุดนี่นะครับ ก็บอกได้เลยว่านี่เป็นทุ่นระเบิดใหม่และประเมินได้ว่า PMN2 ที่ตรวจพบเป็นการวางหลังจากเกิดเหตุปะทะเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 และวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ตรวจพบทุ่นระเบิดอีก 2 จุดโดยเป็นระเบิดชนิด PMN2 เช่นเดียวกันห่างจากหลุมระเบิดที่เกิดเหตุประมาณ 20 ถึง 30 เซนติเมตร คือนอกจากจะมีการวางทุ่นระเบิดในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับเหตุปะทะที่ช่องบกในช่วงเวลาขุดคูเล็ตซึ่งฝ่ายไทยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงหลังจากการมีปะทะแล้วเนี่ยปรากฏว่าจากการพิสูจน์ทราบยังพบอีกนะครับว่า 20 กรกฎาคมหลังเกิดเหตุระเบิดที่ทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีการวางใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกโดยมีเป้าหมายเพื่อสังหารบุคคลและเป็นการละเมิดอนุสัญญา อย่างชัดเจน และยังถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของไทยด้วย พลเรือตรีสุรสันต์ยังกล่าวด้วยนะครับว่าเหตุการณ์นี้กองทัพได้ยกระดับมาตรการการปฏิบัติที่เข้มข้นขึ้นโดยหน่วยในพื้นที่ได้รับคำสั่งให้เพิ่มความระมัดระวังในการลาดตระเวนและมีการเตรียมความพร้อมสูงขึ้นตามหลักการปฏิบัติของกฎการใช้กำลังของกองทัพซึ่งศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติโดยกองทัพไทยได้ออกหนังสือประณามการกระทำดังกล่าวเป็นที่ชัดเจนแล้วและจะยังคงติดตามและมีมาตรการเพิ่มเติมนอกจากนี้กองทัพยังมีวาระที่จะเชิญผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารรวมถึงผู้แทนกองทัพจากประเทศต่างๆมารับฟังคำชี้แจงเพื่อรับทราบข้อเท็จจริงในเร็วๆนี้ ในการแถลงข่าวครั้งนี้คุณมรตีซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมสารนิเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับได้กล่าวอีกนะครับว่าจากกรณีการลาดตระเวนของทหารที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีที่ทำให้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดเนี่ย ที่ผ่านมาก็ได้รับการยืนยันว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ตรวจพบไม่มีการใช้ในคลังอาวุธของไทยประกอบกับการประมวลข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงนำไปสู่ข้อสรุปว่าเป็นการวางระเบิดสังหารบุคคลหรือฝ่ายกัมพูชา เป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ซึ่งได้มีการออกแถลงการไปแล้วเมื่อวานนี้ยืนยันในเรื่องของการรักษาท่าทีและผลประโยชน์ในเวทีระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าจะประท้วงอย่างเป็นทางการกรณีที่เกิดขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรไปยังฝ่ายกัมพูชา เนื่องจากเป็นการละเมิดอธิปไตย หลักกฎหมายระหว่างประเทศ และมนุษยธรรม รวมไปถึงพันธกรณีกับอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และยังส่งผลให้ทหารไทยบาดเจ็บถึงขั้นทุพพลภาพด้วย ขณะเดียวกันจะดำเนินการตามกระบวนการของอนุสัญญาออตตาวา พันธกรณีของไทยที่เป็นรัฐภาคีที่มีความรับผิดชอบต่อประชาคมระหว่างประเทศ ไทยจะแจ้งการละเมิดอนุสัญญาต่อประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญา ซึ่งปัจจุบันคือประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำไปสู่การรับผิดชอบโดยฝ่ายกัมพูชา และกระทรวงการต่างประเทศจะเดินหน้า ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อมิตรประเทศและองค์การต่างๆให้รับทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญ ต่อภารกิจด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชา เช่นญี่ปุ่น นอร์เวย์ รวมถึงองค์กรต่างๆที่มีบทบาทในเวทีอนุสัญญา และจะจัดการสรุปขณะพูด ไปยังทูตประจำประเทศไทยด้วย รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์อยู่ระหว่างการเดินทางเพื่อเข้าร่วมการประชุมเวทีหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยจะได้พบหารือผู้แทนระดับสูงจากประเทศต่างๆ โดยจะใช้โอกาสนี้ยืนยันจุดยืนของไทยต่อประชาคมโลกโดยเฉพาะหลักการของไทยที่มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีและการเจรจาผ่านกรอบทวิภาคีขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนตามที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้ตกลงกันเอาไว้ภายในกรอบทวิภาคีเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยของพื้นที่และประชาชนทั้งสองฝ่ายครับ ในการแถลงข่าวยังพูดถึง ข้อมูลการออกมากล่าวอ้าง ของฝ่ายกัมพูชาที่ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าฝ่ายกัมพูชาพยายามออกมาปฏิเสธเรื่องการวางทุ่นระเบิดใหม่แต่ว่าเป็นการปฏิเสธที่ย้อนแย้งกันข้อมูลไม่ตรงกันเองโดยมีการระบุว่าเรื่องนี้นำไปสู่ความแตกแยกได้โดยไม่ตั้งใจ จึงอยากให้มีการตรวจสอบข้อมูลก่อนนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ โดยการเผยแพร่ข้อมูลและชี้แจงการดำเนินการของฝ่ายไทยเน้นการสื่อสารผ่านช่องทางที่เป็นทางการมีความรอบคอบและถูกต้องบนพื้นฐานของกฎหมายไม่ได้ดำเนินการพิมพ์เพื่อให้เกิดความรวดเร็วแต่ไม่ได้สนใจความจริงเพียงเพื่อให้ได้รับกระแสนิยมเท่านั้น ทีเนี้ยเมื่อวานนี้ก็มีท่าทีจากฝ่ายไทยนะครับรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการต่างประเทศ ออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเน้นย้ำว่านี่เป็นเรื่องที่ละเมิดอธิปไตยขัดหลักการพื้นฐานกฎหมายระหว่างประเทศละเมิดอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็มีข้อเรียกร้องไปถึงฝ่ายกัมพูชาด้วยแถลงการที่ว่านี้เผยแพร่เมื่อวานนี้นะครับเรื่องการประท้วงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ระบุว่าตามที่เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมากำลังพลกองร้อยทหารราบที่ 6021 รวม 3 นายซึ่งทำการลาดตระเวนตามปกติในดินแดนของไทยบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีประสบเหตุเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนั้นรัฐบาลไทยได้รับรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงว่าภายหลังการตรวจสอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรากฏหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่าทุ่นระเบิดที่พบไม่มีการใช้หรือมีอยู่ในคลังอาวุธของไทยและเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่เมื่อประกอบกับการประมวลข้อมูลและหลักฐานสภาพแวดล้อมอื่นๆที่หน่วยงานความมั่นคงตรวจพบนำไปสู่ข้อสรุปได้ว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง รัฐบาลไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทยและเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการพื้นฐานที่สำคัญของกฎหมายระหว่างประเทศที่ระบุไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติอีกทั้งยังเป็นการกระทำที่ละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอย่างชัดเจน ไทยในฐานะรัฐภาคีอนุสัญญาจะดำเนินการตามกระบวนการภายใต้อนุสัญญาโดยจะยังคงหาทางแก้ปัญหากับกัมพูชาผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆที่มีอยู่และขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมตามแนวชายแดนตามที่นายกรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันภายในกรอบของทวิภาคีนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนอกจากฝ่ายไทยจะย้ำแล้วนะครับก็คือจากหลักฐานซึ่งฝ่ายไทยยืนยันว่าจากหลักฐานเชิงประจักษ์ต่างๆชี้ให้เห็นว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาอันนี้คือสิ่งที่มาทั้งในเชิงของการแถลงข่าวเรื่องการประท้วงการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเมื่อวานนี้โดยอธิบดีกรมสารนิเทศอย่างที่เราเห็นในภาพรวมถึงมาย้ำชัดอีกครั้งในการแถลงข่าว2 สบทก.ศูนย์บัญชาการบริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาด้วย แต่นอกจากการชี้ให้เห็นว่าไทยมีหลักฐานเชิงประจักษ์ ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว ผมคิดว่าอีกจุดหนึ่งที่ฝ่ายไทยพยายามตอกย้ำก็คือฝ่ายกัมพูชาดูเหมือนจะมีท่าทีในลักษณะของการขัดขวางการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยหรือไม่ ท่าทีที่ออกมานี้และสะท้อนให้เห็นภาพนี้เป็นท่าทีที่ออกมา จากแถลงการของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับออกแถลงการเมื่อวานนี้เช่นกันโดยระบุว่าขอแสดงความห่วงกังวลอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมก็คือเหตุที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดโดยปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการลักลอบเข้ามาดำเนินการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทย เหตุการณ์นี้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติชี้เลยนะครับว่า 1. ทุ่นระเบิดที่พบไม่ได้เป็นทุ่นระเบิดที่กองทัพไทยใช้ ไม่ได้อยู่ในระบบยุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยอย่างชัดเจน 2. มีลักษณะมุ่งหมายเพื่อก่ออันตรายต่อกำลังพล ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนบริเวณใกล้เคียงอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติขอประณามการกระทำดังกล่าวอย่างรุนแรงและขอแสดงการคัดค้านอย่างเด็ดขาดต่อการกระทำใดๆที่อาจถือเป็นการละเมิดพันธกรณีและบรรทัดฐานของอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและโอนและการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลก็คืออนุสัญญาออตตาวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าทั้งราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาต่างเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาฉบับนี้และได้ให้คำมั่นที่จะปฏิบัติตามพันธกรณีอย่างครบถ้วนอันรวมถึงการยุติการใช้และสะสมทุ่นระเบิดสังหารบุคคลตลอดจนการดำเนินการเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดที่ยังตกค้างภายในประเทศ เพื่อประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนในระยะยาวโดยเรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านรวมถึงดำเนินมาตรการทางกฎหมายต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมทั้งดำเนินมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นมาอีกในอนาคต จุดที่น่าสนใจคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ครับคืออย่างที่ผมบอกนะครับนอกจากตอนนี้ทางการไทยยืนยันบอกว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้เป็นทุ่นระเบิดใหม่ไม่มีในสารระบบไทยกัมพูชาน่าจะเป็นคนวางในพื้นที่ใกล้กับจุดที่มีการขุดคูเล็ตต้นเหตุของการปะทะที่ช่องบกเมื่อหลายเดือนก่อนและน่าจะเป็นการวางในช่วงเวลาไล่เลี่ยและอาจจะวางหลังจากเกิดเหตุปะทะด้วยเท่านั้นยังไม่พอ ยังเชื่อได้ว่าน่าจะมีการวางทุ่นระเบิดใหม่หลังจากเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยคือนอกจากหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ฝ่ายไทยกำลังพยายามย้ำพยายามฟ้องต่อประชาคมโลกแล้ว ฝ่ายไทยยังชี้ด้วยว่ากัมพูชากำลังขัดขวางกระบวนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยด้วยครับเพราะว่าศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติยังเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาหยุดการขัดขวางภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทยตามแนวชายแดนและให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในการดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยและความมั่นคงให้แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบร่วมกันในฐานะรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาซึ่งต่างมีพันธกิจ ในการสนับสนุนสันติภาพความมั่นคงของมนุษยชาติ และลดผลกระทบจากอาวุธที่ไร้ความจำแนกต่อพลเรือน นี่ครับ คำถามต่อมาก็คือไทยจะฟ้องโลกอย่างไรแล้วโลกจะสนใจประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหนคำถามที่2เราตั้งเป็นประเด็นชวนคุยในวันนี้นะครับทุกคนคิดว่านานาชาติจะกดดันกัมพูชาได้หรือไม่ถ้าไทยฟ้อง ว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ทั้งที่กัมพูชาก็เป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาและเอาเข้าจริงกัมพูชาก็เป็นประเทศที่ได้ประโยชน์จากการอยู่ภายใต้อนุสัญญาออตตาวาผ่านการให้ความช่วยเหลือ ถ้าพูดให้ลึกไปกว่านั้นจริงๆแล้วกัมพูชาเป็นประเทศที่ควรจะรับรู้ถึงความเจ็บปวด ของการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะว่ากัมพูชาภายใต้อดีตที่มีสงครามกลางเมืองก็เจ็บปวดมามาก จากปัญหาทุ่นระเบิดที่ทำให้คนธรรมดาสามัญ อาจจะเหยียบกับระเบิดเหล่านี้เสียชีวิตหรือพิการได้ด้วยซ้ำแต่ในวันนี้กัมพูชา ดูเหมือนจะกลับมาใช้ วิธีที่ทำให้ตัวเองเคยเจ็บปวดมาก่อน ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขัดแย้งและมีการล้ำเข้ามาวางทุ่นระเบิดละเมิดอธิปไตยของไทยด้วยนะครับคำถามก็คือเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้นานาชาติจะกดดันกัมพูชา ได้หรือไม่ วันนี้เราชวนคุยเรื่องนี้กันหนักๆแล้วก็ชวนแสดงความเห็นนะครับแล้วก็ชวนทำโพลด้วย ชวนทำโพลถามว่านานาชาติกดดันกัมพูชาได้หรือไม่หลังหลักฐานชัดใช้ทุ่นระเบิดตอนนี้เปิดโหวตมา20นาทีมีผู้ร่วมสนุกกัน196คนบอกว่าได้ 67% ไม่ได้ 33% ทีนี้เราจะชวนคุยกันต่อครับว่า ถ้าไทยจะฟ้องโลกเรื่องอนุสัญญาออตตาวาที่กัมพูชากำลังขัด ทั้งที่ตัวเองเป็นรัฐภาคีนั้น จะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างวันนี้คนหนึ่งที่พูดอย่างชัดเจนว่าท่าทีของไทยจะเป็นอย่างไรต่อคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับซึ่งได้ออกมาพูดทั้งเรื่องนี้ แล้วก็ออกมาตอบโต้กรณีที่มีคนวิจารณ์ว่ารัฐบาลทำงานช้าด้วยนะครับโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวก่อนการประชุมสบทก.ถึงการดำเนินการมาตรการตอบโต้กัมพูชาโดยระบุว่าตนมีความเข้าใจงานของสื่อที่ต้องรายงานข่าวให้เร็วที่สุดและมากที่สุดขอให้เข้าใจตนด้วยว่าการทำงานของภาครัฐต้องทำตามขั้นตอนถ้าพูดอะไรไปก่อนตามความคิดตามความเชื่อแล้วไม่ใช่ทีหลังเชื่อก็ไม่เชื่อคำพูดตนก็ขอให้เห็นใจ พลเอกณัฐพลบอกว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดูโซเชียลไม่ได้พักเลยครับหลายสำนักข่าวหลายนักวิชาการด่าว่าล่าช้าไม่ทันใจเมื่อเทียบกับสมเด็จฮุนเซนและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตที่โพสต์ลงโซเชียล พลเอกณัฐพลบอกว่าในกรณีโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยแบบฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ย คือถ้าไม่ใช่เขาก็แค่ลบออกแต่ว่าในกรณีของไทยเนี่ยพลเอกณัฐพลย้ำว่าเราจะทำแบบนั้นไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะศีลเสมอกันซึ่งตนยึดว่าการพูดอะไรแต่ละครั้งต้องใช่ต้องถูกให้มากที่สุดคืออาจจะผิดพลาดได้แต่ต้องน้อยเพราะฉะนั้นขอความเห็นใจจากสื่อมวลชนด้วย รัฐมนตรีช่วยกลาโหมยังระบุต่อนะครับว่าเหตุทหารเหยียบกับระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ย พอทราบข่าวก็ได้เดินทางไปเยี่ยมพลทหารที่บาดเจ็บ และต่อมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เดินทางไปเยี่ยมด้วยความห่วงใยขึ้นมาทันทีส่วนการที่เกิดระเบิด แล้วมาบอกว่าเป็นระเบิดใหม่หรือไม่นั้นต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่าเพราะอะไรถึงบอกว่าใหม่ส่วนบอกว่าจะใหม่ก็ไม่น่าเป็นเหตุผลแต่ต้องตอบเหตุผลให้ได้ก่อน เช่นเราพบที่อื่นอีกหรือไม่นอกจากลูกที่เกิดเหตุมีลูกอื่นอีกหรือเปล่าระเบิดที่เป็นการวางไว้เป็นของที่มีใช้ในประเทศไทยหรือไม่หรือมีใช้ในเฉพาะประเทศกัมพูชา มันจะต้องมีเรื่องของการตรวจทุ่นระเบิดต่างๆในพื้นที่ซึ่งไม่ใช่การเดินตรวจ ในสนามหญ้าทั่วๆไปเท่านั้นทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป ที่ผ่านมาพลเอกณัฐพลบอกว่าถูกตำหนิว่าทำไม ถึงล่าช้า ตัวเองบอกว่าก็เร่งรัดอยากให้รีบเหมือนกันแต่ก็อยากให้รอบคอบด้วยเพราะเห็นถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และทำให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการบอกนะครับว่า ภายใน3วันจะต้องได้รับคำตอบ ทีนี้พลเอกณัฐพล ยังพูดถึงสิ่งที่เราจะดำเนินการต่อจากนี้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่จะดำเนินการต่อจากนี้ จะเป็นอย่างไร เพราะว่ามีการเปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่จะเป็นมาตรการทั้งมาตรการในการตอบโต้ทั้งมาตรการที่จะวางแผนเพื่อเอาผิดฝ่ายกัมพูชาได้หรือไม่คำถามหนึ่งเนี่ย พลเอกณัฐพลได้พูดถึงมาตรการตอบโต้กัมพูชาครับโดยระบุว่าการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติได้มอบอำนาจให้ศูนย์บริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาหรือว่าสบทก.ตกลงใจในการดำเนินการใดๆที่ไม่ใช่เรื่องที่ผูกพันอธิปไตยหรือขัดต่อกฎหมายก็สามารถดำเนินการได้เลยดังนั้นในที่ประชุมวันนี้เนี่ยก็จะได้ยุติข้อยุติที่สามารถดำเนินการได้เลยโดยย้ำว่าศูนย์บริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาไม่ได้มีแค่กองทัพนะครับแต่ว่ามีกระทรวงการต่างประเทศคณะกรรมการกฤษฎีกามีคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆทั้งหมด27คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานราชการต่างๆเพียงแต่ว่าต้อง มีการประชุมกันแล้วถ้าเป็นเรื่องสำคัญต้องรายงานให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบด้วย นักข่าวก็ถามครับว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องนำไปสู่เรื่องของการยื่นฟ้องว่ากัมพูชาผิดอนุสัญญาออตตาวาหรือไม่ ถ้ายื่นฟ้องเนี่ยจะเป็นการยื่นฟ้องในนามใด พลเอกณัฐพลบอกว่าเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศทำในนามรัฐบาลอยู่แล้วส่วนศูนย์บริหารสถานการณ์ไทยกัมพูชาจะแบ่งงานเป็น2กลุ่มใหญ่คืองานเฉพาะหน้าคือการปฏิบัติการทหารตามแนวชายแดนมาตรการควบคุมด่านหรือประชาชนตามแนวชายแดนที่เดือดร้อนซึ่งสิ่งนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องมองในภาพระยะยาวต้องใช้ความปราณีตเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่กระทรวงการต่างประเทศต้องมีมติในการช่วยดำเนินการทำหนังสือประท้วงและมีแนวทางที่วางไว้ เพิ่มเติมด้วยโดยนอกจากการทำหนังสือประท้วงไปยังคณะกรรมการออตตาวาแล้วเราจะยังประท้วงไปยังฝ่ายกัมพูชาซึ่งเมื่อวานนี้ฝ่ายเลขาได้มีการประชุมและนำเรื่องนี้เข้าสู่การประชุมใหญ่ พลเอกณัฐพลบอกว่าต้องขออภัย การทำงานของรัฐบาลอาจจะไม่ทันใจสื่อมวลชนแต่เราต้องทำงานตามขั้นตอนเราต้องให้เกียรติกันไม่ใช่ว่าตอนรู้จักฝ่ายเลขาและมาพูดบอกสื่อหมดก่อนตอนเช้าก่อนห้องประชุม ทีนี้นักข่าวก็ต้องถามต่อแหละครับว่า แล้วยังไงต่อถ้ามีการฟ้องไปยังคณะกรรมการออตตาวาแล้วผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไรพลเอกณัฐพลยอมรับนะครับว่าในส่วนของบทลงโทษนั้นคงจะไม่ชัดเจนต้องขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการออตตาวาแต่ยืนยันว่าปัจจุบันทางกัมพูชาผิด แล้วบอกว่าในมุมของไทยกัมพูชาผิดอยู่2เรื่องแน่ๆครับเรื่องหนึ่งก็คือการวางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งสมาชิกที่มีพันธกรณีกับอนุสัญญาออตตาวาจะต้องไม่ทำแบบนี้และผิดที่2ก็คือกัมพูชายังมีทุ่นระเบิดที่เป็นของใหม่ยังอยู่ในความครอบครองอยู่ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วสมาชิกของอนุสัญญาออตตาวาจะต้องทำลายทุ่นระเบิดครับไม่ว่าจะทำลายหมดในทันทีหรือว่าค่อยๆทำลายก็จะต้องมีขั้นตอนในการชัดเจนว่าจะทำลายให้หมดเมื่อไหร่ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ทำลายไม่หมด แต่ดูเหมือนจะมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่เป็นของใหม่แล้วเอามาใช้ด้วย พลเอกณัฐพลบอกว่าเรื่องนี้จริงๆไม่อยากจะพูดออกสื่อเลยเพราะว่าถ้าพูดไปก็ทำให้ฝ่ายกัมพูชาได้รู้ว่าฝ่ายไทยกำลังเดินเกมไหนอยู่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ต้องยอมอาจจะเสียเปรียบบ้างก็อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องสะท้อนไปยังสื่อมวลชนและก็สังคมให้ได้รับทราบข้อมูลและการดำเนินการของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับส่วนกรณีการยื่นฟ้องกัมพูชากรณีที่ละเมิดพันธกรณีอนุสัญญาออตตาวาเป็นการยื่นในฐานะ ที่รัฐบาล ก็ต้องดำเนินการต่อไป ว่าจะมีการยื่นผ่านองค์การสหประชาชาติ ต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงการต่างประเทศครับ แต่ว่าพลเอกณัฐพลบอกว่าเราไม่อยากยื่นเข้าไปในสหประชาชาติเพราะจะไปเกี่ยวพันกับองค์กรอื่นๆเราอยากมุ่งไปที่อนุสัญญาออตตาวาเป็นหลักเจาะจงเฉพาะกรณีนี้เท่านั้นซึ่งขอรอให้มีความชัดเจนครับ พลเอกณัฐพลย้ำนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่สนใจว่าเขาจะยึดแผนที่เขาหรือไม่แต่เรายึดแผนที่เราเพราะว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินเราและเป็นอธิปไตยของเรากองทัพสนใจอย่างเดียวว่านี่คือแผ่นดินไทยหากเขาจะอธิบายว่าเป็นพื้นที่ของเขาก็ให้มาอธิบายในคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาซึ่งเราอยากจะชี้ให้สื่อมวลชนเห็นว่าการที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกแถลงการว่ากัมพูชาจะใช้กระบวนการ JBC แต่ขณะเดียวกันก็ใช้มวลชนมากดดันที่ปราสาทตาเมืองธมเหมือนที่เราได้เห็นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพลเอกณัฐพลบอกว่านี่สะท้อนถึงความไม่จริงใจครับ นี่ก็เป็นความเห็นที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังชวนคุยในประเด็นนี้ต่อนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะเคลื่อนไปที่มุมของนานาชาติมากขึ้นแล้วเพราะว่าฝ่ายไทย ไม่นิ่งเฉยแล้วนะครับบอกว่าเรื่องนี้จะฟ้องไปที่คณะกรรมการออตตาวาเป็นหลักใน2ความผิดหลักๆคือ1มีการใช้ทุ่นระเบิด2ยังมีทุ่นระเบิดทั้งที่การเป็นรัฐภาคีของอนุสัญญาออตตาวาจะต้องทำลายทุ่นระเบิดที่ใช้สำหรับสังหารบุคคลจะทำลายให้สิ้นซากหรือค่อยๆทำลายก็ต้องมีการทำลายแต่ในกรณีนี้กัมพูชาไม่ใช่แค่ไม่ทำลายแต่ยังดูเหมือนจะมีของใหม่มีของใหม่ไม่พอยังนำมาใช้อีก ก็ต้องดูกันต่อนะครับว่า คณะกรรมการออตตาวาจะมีการดำเนินการในเชิงลงโทษหรือไม่อย่างไรซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่เราชวนคุยนี่แหละครับว่านานาชาติกดดันกัมพูชาได้หรือไม่หลังหลักฐานชัดในเรื่องของทุ่นระเบิดครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.